สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five IT ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟ ไอ ที แมนครับ จะมานำเทคนิควิธีการแก้ปัญหาเสียงดังข้างเดียวใน Windows สิบเอ็ด ที่เราควรรู้นะครับ ต้องบอกว่ามีบางคนนะครับสอบถามว่า เอ๊ะ ใช้งานในส่วนของคอมพิวเตอร์อยู่นะครับทำไมลำโพงมันเสียงดังข้างเดียวนะครับ หรือหูฟังเสียงดังข้างเดียวนะครับพี่ก๊อฟใน Windows สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ เดิมเนี่ยใช้ Windows สิบ ใช้งานได้ปกตินะครับ พออัปเกรดขึ้นมาแล้ว เจอปัญหาว่าทำไมเสียงดังข้างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนตรงที่ว่ามันมีการตั้งค่าตรงส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เสียงนั้นมันดังข้างเดียว ไปดูดีกว่าว่าเราเผลอไปตั้งค่าตรงนี้กันหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับว่าเราไปเช็คดูว่าเราไปตั้งค่าทำให้ลำโพงมันดังข้างเดียว หรือหูฟังมันดังข้างเดียวหรือเปล่านะครับ ก็คือให้เรานะครับลองเช็คดูก่อนอย่างพี่ก๊อฟยกตัวอย่างก็คือตอนนี้นะครับ เปิดออกมาเนี่ย ตอนนี้เครื่องพี่ก๊อฟเนี่ยมันดังแค่ข้างซ้ายข้างเดียว ข้างขวาไม่ดังนะครับ มันเกิดจากอะไรขึ้นนะครับ ก็คือให้เรานะครับกดไปที่รูปลำโพงนะครับ จากนั้นกดไปที่รูปฟันเฟืองครับ ตรงนี้ครับ all setting ครับ กดไปเลยครับ แล้วก็เข้ามาที่หัวข้อ sound ครับ จากที่เห็นก็คือเราไปเปิดฟังก์ชัน Mono Audio ครับ มันเลยดังข้างเดียว มันเลยดังข้างเดียวนะครับ อย่าไปเปิดตรงนี้นะ ถ้าเปิดตรงนี้มันจะดังข้างเดียวนะครับ ให้จาก on เป็น off ครับ แล้วเรามาฟังใหม่นะครับ คราวนี้จะดังสองข้างแล้วนะครับ น้ำหนักเสียงจะดังเท่ากันสองข้างแล้วนะครับ นี่คือสาเหตุนะครับว่าถ้าเราไปเปิดตรงหัวข้อ Mono Audio นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเอง เอ๊ะ คุณลูกไปเปิดบ้าง หรือตัว Windows มันบั๊กไปเปิดมันนะครับ เรามาเช็คตรงนี้ว่าทำไมลำโพงเราดังข้างเดียวว่ามันมีฟังก์ชันนี้ on อยู่หรือเปล่า ถ้า on อยู่ให้ off ทันทีครับ เราก็จะได้ยินลำโพงสองข้างแล้วนะครับ หูฟังสองข้างแล้วนะครับ นี่คือขั้นตอนในการแก้ปัญหาเสียงดังข้างเดียวจาก Windows สิบเอ็ด ที่เราควรรู้ครับ และนี่ก็คือเทคนิคดีๆนะครับที่เรามาฝากกันในวันนี้กับวิธีการแก้ปัญหาลำโพงเสียงดังข้างเดียวใน Windows สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งมันเป็นฟังก์ชันของ Windows สิบเอ็ด ที่เราอาจจะไปเผลอเปิดนะครับ หรือ Windows มันมีบั๊กนะครับไปเปิดฟังก์ชันนี้นะครับทำให้ลำโพงเสียงดังข้างเดียวนะครับ เชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับ อยากสนับสนุนเราครับ ช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five IT ครับ